เราใช้ตัว Spreadsheet เอ่อดาวน์โหลดฟรี Excel ก็ได้ Google Sheet ก็ได้ แล้วเราก็มาบริหารจัดการกับคำศัพท์ภาษาจีน โดยเราแบ่งออกมาเป็นช่องที่หนึ่งใส่ตัวหนังสือจีนจู้อิน ช่องสองตัวกำกับเสียง ตัวเลข ช่องสามตัวกำกับเสียงพินอินตัวเครื่องหมายหยางเซิน ชี่เซิน อินเซิน สั่งเซิน แล้วก็ช่องที่สามเนี่ยตัวแปลภาษาอังกฤษ ช่องที่สี่ตัวแปลภาษาไทย แน่นอนการป้อนของเราทุกครั้งแต่ละครั้งอาจจะมีการซ้ำคำเราต้องไปแก้ไข ทีนี้เราต้องมานั่งแก้ไขหาคำศัพท์เป็นพันๆคำเนี่ยปวดหัวแน่ เพราะนั้นเราต้องบริหารจัดการมันทำไง เราเราดูที่ชีตหนึ่งของเราเมื่อกี้นี้ แล้วเราก็ไปตั้งที่ชีตสอง เราใช้คำสั่งในการค้นหาก็คือ VLOOKUP เอ หนึ่ง ก็คือเราป้อน เอ หนึ่ง ลงไป มันก็จะเข้าไปค้นหาในตารางข้อมูลช่วงข้อมูล เอ หนึ่ง ถึง จี เก้าร้อยเก้าสิบเก้า แล้วเราก็ให้มันแสดงออกมา คอลัมน์ที่หนึ่ง คอลัมน์ที่สอง คอลัมน์ที่สาม คอลัมน์ที่หนึ่ง คอลัมน์ที่สอง คอลัมน์ที่สาม คอลัมน์ที่สี่ คอลัมน์ที่ห้า นะครับ เราป้อนคำว่าจู มันจะแสดงความหมายออกมา แต่ถ้าเราป้อนคำว่า ลองดูเปลี่ยนใหม่ เราไม่ใช้จูที่แปลว่าเท้าละ เราไม่รู้คำว่า สมมติเราไม่รู้คำว่าฉิว I U ฉิวที่แปลว่าลูกฟุตบอลป้อนลงไป แล้วดูนะว่ามันจะแปลมันจะเปลี่ยนไหม เปลี่ยน พอมันค้นหามันมันก็ไปค้นหาเลย พอเจอปุ๊บ มันก็แสดงออกมาเลย เราไม่รู้คำว่าฉิวไส้ สมมติ ฉิวไส้ เราไม่รู้นะ เราจะลองป้อนฉิวไส้ดู แล้วดูด้วยมันจะค้นหาเจอไหมอ่ะ มันแสดงออกมาเลยว่าฉิวไส้แปลว่า to compete นะ ภาษาไทยแปลว่าแข่งขันการแข่งขันฟุตบอลนะ นี่คือฉิวไส้ เพราะฉะนั้นอยู่ที่คุณว่าคุณเอาไอ้ตัว Spreadsheet เนี่ย Excel หรือ Google Sheet เนี่ยมาใช้ได้อย่างมีประสิทธิภาพได้แค่ไหน